สวัสดีครับทุกคนนะครับ หลังจากห่างหายไปนานจากการเล่นเกม PES นะครับ ผมกลับมาแล้วนะครับ พร้อมกับ patch ใหม่นะครับของแอดต้นนะครับแอดต้นก็คืออ่าเพจนี้เลยนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆ ผมชี้ให้ดูเห็นไหมเนี่ย Facebook นะ เพื่อนๆสามารถพิมพ์เลยนะครับ พิมพ์เนี่ย P E S นะครับ PES แล้วก็ V Patch Thailand นะครับ เห็นไหม ด้านล่างเนี่ย ด้านล่างเนี่ย ตัวเฟซใหญ่ๆเนี่ยนะครับ ผมชี้แล้วมันไม่โดนว่ะ นะครับเนี่ย ดูเองนะด้านล่างนะครับ V Patch Thailand นะครับ P E S ขีด V W E แล้วก็ P A T C H แล้วก็ Thailand นะครับ T H A I L A N D นะครับ search ก็เจอเลยนะครับ เพจเขาคนตามหลายหมื่นเลยนะครับ ของแอตตันนะครับ ไม่ธรรมดาเลยนะครับ มีการอัปเดตมาแล้วนะครับ สองพันยี่สิบสาม เดี๋ยววันนี้รีวิวให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ เอาเฉพาะไทยลีกก่อนแล้วกันนะครับ เราสายไทยลีกเนี่ยผมใส่เสื้อ บี จี แล้วนะครับ ใครอยากได้เสื้อ บี จี นะครับ ผมก็จะแปะลิงก์ด้านล่างให้นะครับ เป็นลิงก์ Affiliate Program นะครับ ลิงก์ของ Shopee Lazada นั่นแหละครับ กดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ Shopee กับ Lazada มันดียังไงดีตรงที่ว่ามันมันเก็บเงินปลายทางได้นะครับ แล้วก็ผ่อนได้นะครับ อย่างเสื้อตัวละ ห้าร้อยเนี่ย ผ่อนได้นะครับ สบายๆนะฮะ โอเค search แล้วใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าอัปเดตอะไรนะครับ อันนี้ก็ปก ตัวนี้เป็น ริมาริดนะครับ อัปเดตเป็นปกริมาริดอ่ะผมกด เข้าไปเล่นเลยนะฮะ นี่เลยพิมพ์เลยครับ V Patch Thailand ครบ ทุกอรรถรสเกมฟุตบอลไทยและเทศนะครับ สนใจ patch เกม PES ทุกภาคติดตามได้ที่เพจด้านบนนะครับ ตามนี้เลยนะ ตามนี้เลยนะเพื่อนๆพิมพ์ได้เลยนะครับ ใครไม่ทันก็ pause แล้วก็ดูนะครับ แล้วก็พิมพ์ตามนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะลองกดเข้าไปอัปเดตให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะ ผมเพิ่งลงเสร็จนะครับ วิธีการลงเดี๋ยวแอดต้นสอนนะ เขามีสอนไว้อยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่ซื้อ patch เขานะครับ ขายนะครับ ไม่ได้แจกฟรีนะฮะ ขายนะครับ แต่ว่าไม่แพงนะครับ อัปเดตตลอดซีซั่นเลยนะครับ ก็จะมีการย้ายตัวนะครับ เวลาย้ายตัวเนี่ย มันเหนื่อยนะ ถ้าเราแบบ <laughs> ถ้าเราทำเองอะมันเหนื่อยนะครับ แต่ถ้ามีคนทำให้ไม่เหนื่อยครับ แล้วก็ เราก็อัพเลยมันก็มันก็ติดตัวใหม่แล้วนะครับ อย่างอันนี้ไทยลีก เพิ่มมาแล้วสามทีมนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะ เออไปที่มันต้องไปที่ setting เนาะ แล้วก็แก้ไขนะครับ เดี๋ยวไปดูทีมกัน ว่ามีใครโผล่มาบ้างนะครับ หาทีมก่อนเลยทีมนะฮะ เมนูภาษาไทยด้วยนะจ๊ะ อ่าเดี๋ยวขอไปเจาะที่ไทยลีกก่อนนะครับ เราเน้นไทยลีกเนาะ โอ นี่ไทยลีกมาแล้ว อันนี้เป็น สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นี่ดีสุดแล้ว ทีมที่ขึ้นมาใหม่ก็จะมี อ่า นี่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 นครปฐมของโค้ชธงเห็นไหมฮะ แต่ว่าโค้ชธงไปอยู่ บี จี แล้วนะ อ่า ชุดแข่งเบอร์ แก้ไขเบอร์แผนการเล่นเห็นไหม สนามเหย้าสโมสรนะครับ เห็นไหม ครบแล้ว ครบแล้ว ให้ดูแผนการเล่นสิ เห็นไหมฮะ ตัวมาแล้วนะครับ เดี๋ยว เอ่อ ก็มีการอัปเดตแล้วนะ เดี๋ยวแอตตันเขาจะอัปเดตอีกทีนะครับ เพราะว่ายังมีการซื้อขายกันอยู่นะครับ อ่า นี่เลยนะฮะ มี เอ่อ เขาชื่อกฤษดา ใช่ไหม ที่เขาเป็นฟุตซอลชื่ออะไรนะ ผม ผมขออภัยนะ ผมลืม <laughs> มีอัพโบฮะ อัพโบ เฮ้ย อัพโบเหรอ อ่า เดี๋ยวไปอัปเดตกันอีกทีนะครับ ตอนนี้ยังงงๆกับชื่ออยู่นะครับ แล้วก็มี เอ่อ อะไรอ่ะ ที่ขึ้นมานะครับ ตราด อ่ะ ตราด ตราด ตราดมีใครบ้าง มีใครบ้าง มีใครบ้างนะครับ ดูแผนการเล่น ตราดนะครับ มีใครบ้างนะฮะ อ่ะ เพื่อนๆดูซิ ใครเป็นแฟนตราดลองดูซิ มียุทธวิชัยนะครับ เดี๋ยวก็มีการอัปเดตให้นะฮะ ที่ทวีมาอยู่ตราดเหรอ ผม ผมจำไม่ได้ว่ะ อ่ะ อีกทีมหนึ่ง อีกทีมหนึ่ง อุทัย นี่ อุทัย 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 ดูซิ อุทัยมี โอ้ย ริคาโด ซานโตสนี่อย่างเก่ง อ่ะ โอเค ครบนะ ครบนะ ครบ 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 ตอนนี้ยังย้ายไม่เสร็จครับ เอาทีมไปก่อน ทีนี้เรามาดู อยากดูทีมไหนกันครับ ทีมใหญ่ใช่ไหม อยากดูทีมใหญ่ใช่ไหม ทีมใหญ่ ทีมใหญ่ เราไปที่นักเตะแล้วกันเนาะ ดูหน้าตาเขาหน่อยแล้วกัน แก้ไขนักเตะนะครับ เน้นไทยลีกนะฮะ เน้นไทยลีกนะครับ สามารถเข้าไปที่เพจ วี แพด Thailand นะครับ อ่า มาดู บี จี นะครับ บี จี ได้ใครอ่ะ J มายัง J มายัง อ่า มีอเวส เอ้ย อเวส มันได้อยู่นะ หัวแบบ แต่เสื้อนี่ผมใช้เป็นตัวเก่าอยู่เลย นะครับ อ่า กุตาฟสั้นมันอยู่อยู่แล้วเนาะ อุ้ย แต่ แต่มันหันมาเลยอ่ะ ภาคที่แล้วมันหันมาเลยปะ จำไม่ได้ว่ะ ดูตัวหมา อันนี้ J J อยู่นี่ J อยู่นี่ นี่ ชนะทิพย์ กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว มีใครอีกนะครับ ที่มาใหม่อ่ะ อ่ะ หลักๆก็มีเท่านี้มั้ง ดูหน้าธีรศิลป์ดิ เฮ้ยมุ้ยตาลอยเชีย มองข้างล่างสิ อ่ะ อ๋อมีเคลิตด้วยอ่ะเคลิตเคลิตเคลิต เคลิต มันสามารถดูมุมมุมมุมอื่นได้ไหม มันมันทำมุมเล็กได้ไงได้ปะไม่ได้เว้ย อ่ะไม่เป็นไรดูทีมอื่นต่อนะครับ บุรีรัมย์อ่ะบุรีรัมย์ บุรีรัมย์ ตัวใหม่ๆนะครับ นี่ชื่ออะไรอ่ะ ดูดู ตัวใหม่ไหม ชื่ออ่านออกเสียงว่าอะไรวะ นี่ ตัวใหม่ตัวใหม่ ชื่อชื่อนี่ผมอ่านออกเสียงไม่ถูกเว้ย เดี๋ยวขอไปศึกษาก่อนนะ ดูหน้าไว้ก่อนแล้วกัน อ่ะโลกิกเนี่ยโลกิก เออแต่หน้าเหมือนว่ะ ไอ้เขาสิทธิ์ยังอยู่อ่ะเขาสิทธิ์ แต่ว่าภาคนี้เหมือนจะเหมือนจะละเอียดขึ้นนะครับ เหมือนแบบระบบมันจะดีกว่าเดิมนะครับ อ่ามีเจมอ่ะลีโอลีออนเจมอ่ะเฮ้ยเจมคล้ายๆนะเจมคล้ายๆนะครับ อ่ะไปทีมต่อไป ทีมใหญ่ๆอ่ะชลบุรีไงเบนเดวิสเบนเดวิส เสื้อใหม่สวยไหมเสื้อใหม่ก็อัปเดตแล้วนะ เบนเดวิส เบนเดวิสอยู่ไหนอ่านี่นี่เบนเดวิส อ๋อหน้าหน้าตามน่ารักนะเบนเดวิสอ่ะ <laughs> เบนเดวิสน่ารักนะครับ อ้าวกล้องกล้องกลับมาเหรอเนี่ย <laughs> มีใครอีก อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ก่อน ต่อไปนะครับ เอาทีมใหญ่ก่อนเนาะ ทีมใหญ่ก็มีท่าเรือแหละซื้อกระจุยกระจายหมดเลยนะครับ ซื้อกระจุยกระจาย มีตัวไหนตัวใหม่นะ นี่ใครวะอ๋อเวเดเชอร์เวเดเชอร์เอ้ยหน้าคล้ายหน้าโอเค หน้าโอเค เนเกบ้า ตัวแบบโคตรเยอะเลยนี่เอมิงตันหล่อว่ะ อ๋อหอ หลังต่อจากภาคยี่สิบเอ็ดอะภาคยี่สิบสองมันไม่ไม่อัปเดตแบบนี้แล้วนะมันไม่สามารถที่จะแบบ สร้างตัวอ๋อมีได้ทาเดลี่ไง โอ้โห ตัวญี่ปุ่นนะครับ เอาวีระเทพมาแล้วเหรอ <laughs> แอตต้นย้ายมารอแล้วอะวีระเทพอะ จริงๆยังวันนี้ยังไม่ได้เซ็นนะ แต่มีข่าวเฉยๆก็ย้ายมาก่อน ไม่เป็นไร ทูไม่ได้ใครเลย อ่ะโอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวเปิดให้ดูสักแมตช์หนึ่งสักแมตช์หนึ่ง สักแมตช์หนึ่ง จะสิบนาทีแล้ว ดูเพลินๆนะดูเพลินๆเป็นไงชอบอ่ะดิ อยากได้ก็ ทักแอดต้นมาเลยครับ เดี๋ยวขอ เล่นคนเดียวก็ได้อะ ทีมอะไรเพื่อนๆ ดูบุรีรัมย์ไหมบุรีรัมย์ ไอ้ดู บี จี ดิผมใส่เสื้อ บี จี เอา บี จี ดีกว่า รอแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะปิดอัปเดตด้วยนะ บี จี เจอกับ อ่ะท่าเรือเลย เดี๋ยวเลือกชุดแข่งก่อน สีเหมือนกันไปหน่อยอ่ะโอเค ก็ ตั้งค่าอื่นอ่ะดูวางแผนก่อนวางแผนวางแผน โอ้โห สุดยอดฮะ อันตพลพักก่อนนะขอใช้เจก่อนนี่ อ่ะพิสิทธิ์ โอเค ลุย ลุยลุยลุย ชุดนี้โคตรโหด ให้ดูพรีวิวสนามแล้วกันนะครับเพราะว่า ผมขี้เกียจเล่นว่ะเดี๋ยวมันจะยาว รอแป๊บนึงนะครับมันดาวน์โหลดแป๊บนึงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมก็จะลงทั้ง YouTube แล้วก็ เอ่อทั้ง Facebook นะครับ ที่ทำจอเล็กก็เพราะว่าถ้าลง YouTube ไม่มีปัญหานะแต่ว่าถ้าลงเฟซเนี่ย กลัวเขาจะแบบ ต้นฉบับน้อยนะครับ Revo นะครับ กราฟิกยังเป็น สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม อยู่ เดี๋ยวรออัปเดตอีกทีนะครับแต่เสื้ออัปเดตแล้วนะ แต่ชุดใหม่ยังไม่ ยังไม่เปิดเนาะเสื้อใหม่ยังไม่เปิดนะ นี่ยังเป็นสีเดิมอยู่ แต่ผมชอบตัวนี้มากกว่าเพราะว่าตัวนี้ ชุดไอ้นี่เนาะ อันดับดีกว่าอันดับดีกว่าตัวนี้ตัวนี้อันดับ อันดับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ล่าสุด ดูกราฟิกนะครับ นี่ ฟันดี้ สนาม บี จี ครับสนามต้องซื้อนะครับซื้อแยกนะครับเป็นเพจ เอ่อเปจเฟซไทยนะครับสนามเนี่ย โอ้โหรองเท้าสวยมาก ไปฟันดี้ พิธิวัฒน์ ให้มาเจ ดึงโอ้โหดึงแบบเจเอาเสียบอลไปแล้วเจ เจเล่นไปหน่อยครับลูกนี้ ค่าตัวเจนี่เจ็ดสิบล้านครับอันนี้ผมบังคับเองนะ ถ้าโดนยิงก็รู้เลยว่ากระจอกนะครับ ให้มาชนะทิพย์ สารัต ออกไปที่อภิสิทธิ์ ไปไม่ได้ครับคือหลังไปก่อน โค้ชธงบอก อย่าเหนืออย่าเหนือวิกเตอร์ เจออกขวาครับ สันติภาพให้ลูกนี้โอ้โหเบาไปหน่อยครับ ไม่ได้ไม่ได้มันยืนอยู่ไกลกันไปหน่อยครับเล่นเลียดไม่ได้ต้องให้แรงกว่านี้ เอาครับตัดบอลได้วรชิตเจอทีมเก่า ให้มาทาง ขวาเสร็จดีครับธีรศิลป์ได้บอลดึงจังหวะหลอกรอเพื่อน โอ้ช้าไปแล้วครับธีรศิลป์ ลูกนี้อึ้งเบียดกับเบียดครับเบียดโอ้โหฟันดี้ กิติพงศ์วิกเตอร์ฮะ มองซ้ายมองขวาให้ใกล้ๆเอาเพื่อนวิ่งไปแล้วโอ้โหจ่ายลูกนี้ดักง่ายไปหน่อย แล้วยังไงดีเอาแล้วครับไหลมา ชาลีชปุยโอ้โห แหม พี พี ที วี ถ่ายทอดนะครับวันนี้ ออกไปเองครับเอาแล้วกดเร็วด้วยจังหวะนี้โดนหรือเปล่า โอ้โหคืนไปใหม่ประตู สมาธิไม่ดีครับ โหนี่เล่นบอลตรงกลางแล้ว ขึ้นไม่ได้เลย โอ้โห ขึ้นไม่ได้เลยผม สารัต เอาครับค่อยๆ ปิติวัฒน์ ค่อยๆขึ้นเป็นสามเหลี่ยมโอ้โหแล้วหน้ายืนห่างเกิน เอาไป โอ้โหลูกนี้ โดนดักได้ แหม ให้มา โอ้โหต้องโยนแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ธีรศิลป์กับฟานดี้เนี่ยมง เอาละลูกนี้มีโอกาสให้โอ้โหให้แรง ธีรศิลป์บอกให้ดีๆหน่อยอายุฉันก็สามสิบห้าแล้วนะ ชาปุยเด่นเหลือเกินวันนี้กลางนี่เป็นรองนะครับ บี้มา เวลาก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ให้มา ธนบูรณ์ยังอยู่นะธนบูรณ์น่ะ เอาละให้เร็ว ชิงโอ้โหจับปุ๊บพลิกไม่ได้เลย โอ้โหโดน กองหลังนี่ เอาละครับ ให้ช่องลงธีรศิลป์โอ้โห ช้าไปแล้ว แทบไม่ได้ยิงเลยครับโอ้โหกระจอกจริงๆผม บี จี ของโค้ชธง เดี๋ยววันหลังเล่นหมดไอ้นี่ดีกว่าเนาะลีกดีกว่าเนาะเผื่อถ้ามีคนชอบนะเดี๋ยวผมเล่น เอาแล้วครับ แล้วช่องที่ผมจะลงนี่ยังไม่ผ่านกดสร้างรายได้แล้วเนี่ยช่วยกันกดดูหน่อยครับเอาแล้วครับไปธีรศิลป์ เปลี่ยนมุกไหมเนี่ยโอ้โหไอ้ไอ้ กองหลังไอ้คูดเนี่ย ไอ้ไอ้กองหลังโคราชชื่ออะไรนะเอาแล้วแฮมิลตันยิงโอ้โห โอ้ยตายตายโยนดีกว่า พิธิวัฒน์ โอ้โหเจแบบเสียของวันนี้ แฮมิลตัน ทำชิ่ง จะเล่นจังหวะเดียวครับโอ้โหแล้วหน้าเหงามาก ไป เอาแล้วมุ้ยทำช่องไปแล้ว โอกาสมา ยิงแม่งเลยโอ้โห พี่เข้าขวาแล้วโดนทันที โอ้โหไม่ได้ยิงเว้ย ผมเล่นยิงเล่นยิงมันเว้ย ไป บดินทร์อื้อหือ โอ้โหแล้วบอลนี่ กองหน้ามันยืนไม่ดีเว้ยต้องโยนใส่เว้ย เล่นเลียดไม่ได้ครับจ้องหน้ายืนแบบ เอาไม่ออกด้วย อย่าเพิ่งบดินทร์ จะโยนให้แฮมิลตัน วิกเตอร์โดนบีให้ออกมาไล่ด้านนอกครับเอาแล้วครับพิธิวัฒน์ ไป เอาแล้วครับ เล่นชิงโอ้โหธีรศิลป์นะชอบเล่นจังหวะเดียวไม่ผมกดมั่วไปเองอะ แฮมิลตัน โอ้โหดีลมลำ เฮ้ย หงุดหงิด เล่นครึ่งเดียวพอนะ ยิงไม่ได้ ปกรณ์ สิบกว่านาทีแล้วครับเดี๋ยวยาวเกิน เฮ้ยโอ้โห ใครเนี่ยชาลิว โอ้โหมงลูกนี้ ปัดหรือเปล่า โอ้โหเสียดายเลยชาลิวมงออกไปเองอะโธ่ ทำเป็น ผมต้องเล่นมุกใหม่ละทำชิ่งดีกว่า สันติภาพโอ้โหเล่นวิงเล่นลำบากเว้ย เอาแล้ว โอ้โหพลิกไม่ได้เลย เจแบบเทิร์นไม่ได้เลยวันนี้ สงสัยปรับ ปรับยากไปหน่อยครับเจาะไม่เข้า ต้องโกงแล้วเนี่ยต้องไปปรับให้มันอ่อนกว่านี้นะบอทอะ บดินบดินสันติภาพ ไปเล่นชิ่งดีกว่า เอา ล้นแล้วครับหมูโค้ชธงบอกอย่าเหนืออย่าเหนือ อย่าเหนือน้องอย่าเหนือ อืม เอาแล้วได้แล้ว ได้ไหม เตะติด โอ้โหขยันติดเหลือเกิน อือหือ เลือกระดับเล่นไว้ไหนวะเนี่ยยิงโอ้โหกิติพงษ์เซฟได้ครับ ผมเล่นอ่อนอย่างนี้วะ อภิสิทธิ์โอ้โหให้ยังจะติดอีกไอ้ปกรณ์ ปกรณ์ เอาวะ โอ้โห แผน บี จี มันหน้ามันยืนไกลไปหน่อยครับแล้วผมชอบเคาะ โอ้ อะไรวะเนี่ยชะปุย นี่เจอัดเขาให้ สิ เจไม่ต้องไปยืนตรงนั้นยืนข้างหน้า เคลียร์เอาแย่งเล่น หารัต ปึ๊บ โอ้โหฟานดี้ แผนนี่เอาละ โอ้โหแล้วยืนลำบากด้วย ช่องนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โห กองหลังโคราชนี่มันเก่งยังวะ เซ็งเลย จะได้แต่ละลูก ไม่ไหวแล้วทุกคน เปลี่ยนแผน โอ้ว่าจะเล่นขำๆจริงจังอีกแล้วต้องเล่นหน้าสามอ่ะ เออต้องเล่นแบบนี้ เดี๋ยวนะอภิสิทธิ์เองจะมาอยู่ตรงนั้นไม่ได้ต้องอยู่ตรงนี้ สันติภาพไปอยู่ตรงนี้ เจ เออเล่นตัวรับไป โอเค เนี่ยเดี๋ยวมาดูแผนที่ผมชอบนะครับมันต้องยืนแบบสามเหลี่ยมมันส่งไม่ได้ เออ วันนี้ดูกันขำๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับอยากให้เล่นแบบไหนก็คอมเมนต์ไว้ กลับมาแล้วครับไม่ได้อัปเดตนานเฮ้ยยิงโอ้โหโดนแล้วเปลี่ยนปุ๊บโดนปั๊บ แฮมิงตัน เอ้แต่ภาพสวยขึ้นนะเนี่ย โอ้โหหิมะตกอ่ะเนี่ย โอ้โหอะไรวะเนี่ยดีลมลำ ชะปุย ให้มาแฮมิงตันทำชิ่งโอ้โห เหวี่ยงหายเลยลูกนี้ บ้าไปแล้ว ยิงหน้าแฟนบอลได้ยังไง แฮมิงตันใส่ลูกนี้โอ้โหหายไปเลยครับ แก ไม่ดูแล้วแกทำฉันอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ อุตส่าห์เปลี่ยนแผนโดนเลยเฮ้ย เล่นแบบยากไปหน่อย โอ้โหไปไม่ได้เลยอ่ะ นี่มัน มันนำแล้วมันไม่ไล่แล้วอ่ะ โอ้โหเจอย่าพึ่ง เอาไป เล่นลูกโยนก็ได้ อื้อหือจับนานไปอีก โยนให้มุ้ยมงก็ได้วะเออ ยิงโอ้โห โอกาสหมดแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหเล่นเองมันยากกว่าให้บอทตีกันยังง่ายกว่าอีก เออแต่ก็สนุกดีครับเล่นเองดีกว่า เอาครับ ไปไป ทดหนึ่งนาทีหมดแล้ว อย่าเพิ่งเป่าอาจารย์โอ้โห อ่ะพรีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับไว้เดี๋ยว คลิปหน้ามาใหม่นะครับโอเค อย่าลืมนะครับใครอยากได้แพดก็ V-Pad Thailand อย่างที่บอกไป search เข้าไปแล้วก็ทัก แอดต้นไปเลยนะครับบอกว่าอยากซื้อแพดผมเล่น PES อยู่นะครับเขาลงทั้งของแท้และของเทียมได้หมดนะครับ โอเคตามนี้ครับสวัสดีบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้านล่างครับมีลิงก์พวก ซื้อเสื้อบอลนะครับ ใครอยากได้เสื้อบอลก็กดลิงก์ก็ไปซื้อเลย Shopee Lazada ผ่อนได้นะครับส่งเก็บเงินปลายทางได้บ๊ายบายครับผม